สวัสดีทุกคนครับวันนี้เรามีคิวเดินทางข้ามลาวครับวันนี้ ยังไม่แน่ชัดในเรื่องของจุดหมายปลายทางนะครับเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ทำเอกสารผ่านด่าน ตม.ครับวันนี้คนเยอะจริงๆ นะนี่ก็ใกล้เสร็จแล้วเตรียมตัวลงเรือครับวันนี้เราใช้รถข้ามนะฮะ ฝั่งบึงกาฬยังไม่มีสะพานนะครับจะลงแพ ข้ามไป ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้วเขาเรียกเรือหรืออะไรนะแพ
แค่บัก
อ้าวมันก็บอกว่าสุภาพแพบักยังไงนี่
ภาษาลาว
อ๋อเหรอ ใคร อ้าวนี่คุณเจมส์นี่คุณตัดผมใหม่เหรอ New hairstyle นี่
ผมบวชจูง
<laughs> บวชชู อันนี้คืออ๋อคุณนัทเนาะผ่านก่อนเดี๋ยวเขารู้
ผ่านก่อน
อีกแล้วครับท่านนะคู่รักแห่งปี ไม่ได้รักกันนะฮะรถมันเต็ม โอ้โห โอเคเราไปกันเลยครับทริปนี้เราจะไปลุยกันที่
ใส่สมบูรณ์
ไซสมบูรณ์ เราจะเจออะไรบ้างในเรื่องราวระหว่างทางนั้น จะมีอะไรน่าตื่นเต้นติดตามกันได้เลยครับ ติดปัญหาครับทุกคน คนอื่นไม่มีปัญหาผมมีปัญหาคนเดียว พาสปอร์ตหมดอายุ ขาดแค่3 วันฮะหมดแค่3 วัน รอดูว่าจะขอเอกสารตัวอื่นได้ไหมฮะรอลุ้นว่าจะได้ไปกับเพื่อนหรือไม่ครับ เขานับวันผิด เหลือเยอะอยู่6 เดือนนิดๆผ่านครับเจอกันที่ไซสมบูรณ์
ดีนะกับพอ
อีกเช่นเคยอาหารมื้อแรกข้าวเปียก สดร้อนก่อนเดินทาง
มึงมันจากล่าง ไอ้โอนลูก ไอ้เบอร์
กว่าจะผ่านนะฮะโอ้โหตม.ไม่ธรรมดาเลย ต่อไปต้องจะข้ามจะอะไรเอกสารต้องเช็คให้รอบคอบนะครับอย่าเป็นเหมือนผมก็แล้วกัน
ให้บทเรียน
เนื่องจากว่าในรถของเรานั้นที่นั่งอาจจะ แน่นเกินไปครับเราเตรียมที่นั่งสำรองไว้เผื่อฉุกเฉิน ใครไม่ไหวอึดอัดหายใจไม่ออกอาจจะต้องมานั่งข้างหลังครับ เอาละครับตอนนี้แทบมองไม่เห็นทาง
ถ่ายอ้วนถ่าย
ไม่ใช่หมอกลงแต่อย่างใดนี่คือ
นี่คือบรรยากาศไปได้ไหมไปได้ไหมถ่ายไป
ขี้ฝุ่น แถวบ้านผมเรียกว่าไงง่องโอ้โอ้ ทั้งฝุ่นทั้งหลุม แล้วอะไรเนี่ยทำไมพวกคุณนั่งซ้อนท้ายกันอีกแล้วเนี่ย <laughs> คุณนึกว่ามอเตอร์ไซค์ อบอุ่นเหลือเกินครับทริปนี้อบอุ่นจนอบอ้าว คุณนั่งสบายเลยนี่เจ นี่ครับนี่ก็เรื่องราวระหว่างทางเรายังจะเจออะไรอีกเยอะ
คุณบูลลี่ผมอ่ะ
ในที่สุดเราก็มาเจอ หนทางที่เรียกว่าหนทางนะครับถนนนะครับหนทางว่าท่านกูอะไร <laughs> ถนนที่เรียกว่าถนนครับโอ้โห โยกคอจะหักครับเมื่อกี้ ตรวจเช็คสัมภาระ อะไรนี่
ผักครับ
ผัก ครบนะ จะขึ้นเขาแล้วนะฮะต้องเตรียม เครื่องดื่ม ไม่มีที่เก็บน้ำแข็งส่วนเกินครับ ก็ต้องมัดหิ้วห้อยไปแบบนี้ จะรอดไหม ไปกันต่อครับหลังจากได้เครื่องดื่มแล้ว
อยากคักอยู่ด้วยนี่
โอ้เพิ่นแถมแก้วอ่ะ
จอกอย่างเงี้ยเลยจอกเบยจอกเบยจอกเบย
แถมจอก เบียร์เนาะ
แพ็คโลนึงได้โลนึง
เอาขอให้เจริญเจริญค้าขายร่ำรวยครับ
แถมจอกให้เงี้ยน
เจ้าบอมถึงไหนแล้ว
อุทยานแห่งชาติภูเขาควายครับ
ถนนถือว่าเป็นยังไง
ถือว่าโอเคอยู่ ยังได้อยู่
เริ่มสัมผัสถึงบรรยากาศของขุนเขาแล้วนะครับ ตอนนี้ น่าจะ ยังไม่ใกล้ถึง หมู่บ้านหรืออะไรครับตอนนี้เราอยู่กลางหุบเขาครับมีเส้นทางตัดผ่านแค่นั้นเอง สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีครับเรากำลัง เดินทางด้วย สัญชาตญาณล้วนๆครับ โอ้โห
ตากแดดครับผม
ดูครับทางโหดไม่โหด ไฟเลี้ยวไฟท้าย ถึงกับหลุดเลยทีเดียว เราต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับด้วยการเอา ลักซีนติดไว้ เพื่อเดินทางต่อไป ตอนนี้เรามาแวะที่ตลาด อะไรคุณนัท ตลาดล่องซานครับใครเคยผ่านไปผ่านมาก็ น่าจะรู้ดีกับเมืองนี้ ไปดูว่าตลาดมีอะไรขายกันบ้าง อันนี้ก็เป็นอาหาร
ขึ้นบ้าน
ที่ จับมาขายเลยครับตัวตุ่นครับโอ้โหไม่กล้าหรอกครับ
อันนี้อะไร
ตัวอ้นฮะแถวนี้ เขาเอื้นเขาเรียกว่าตัวอ้น อันนี้คือตัวต่อป่ะอร่อยนี่มัน
เอาไปปิ้งไหมไปปิ้งไหม
คั่วอร่อย
เอาเนาะ อันนี้ขายไงครับ
ถาม อันนี้มันอะไรนี่ หนูว่ะ ฮะ
กระรอก
กระรอก กระหอกแล้วครับนี่
โลละ300,000กี่บาทวะ
600บ่
อียังนี่ อันนี้คือใส่อย่างมากครับเนี่ย
เราใส่กระสอบมา
โอ้อ้วนเนาะ
โอ้ที่ได้บอกอ้นนี่ดี ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้
ตัวนู้
ตัวทุน
ราคาจังไหนเนาะ
โลนึง200,000 ปลาย
200,000 ไปโอ้ก็บอกแพงเนาะ
ว้ายนั่นเด้
เอาโลดมาสิรุดได้ไหมเอาโลด
โอ้
เอาลูกเออ เอาลูกเออ
ล่องซานมือล่องซาน
เป็นไงอ้วน
โอ้เมื่อกี้เจอตัวอ้วนมัน
อ้นเป็นไง กล้ากินปะ
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าโอ้ผมสงสารมัน
ไม่กล้าปะ ถ้ามีผู้คั่วผู้เอือบผู้ปิ้ง
กินกิน
ผมฆ่ามึงเอ้ย
สาวพี่โนแดงเจ้าของตลาดกัน
ว้าวสาวฟีโน่แดง
สวัสดีครับ
ที่เด็ดเลยครับ
ด้วยมือเราได้วัตถุดิบมา
อะไร แล้วที่ตลาดเราได้อันนี้เขาเอิ้นยังเมื่อกี้นี่
ด้วงหมดหรือยัง
จักอะ
คุณบอกว่างทางอย่างนี้
อันนี้ยังเนี่ยบักพริกบ่
เขาบอกว่านั่งดีแล้ว
หมูป่าครับหมูป่าตากแห้งผมได้มา
คือบอกกระหอกเมื่อกี้นะกระหอกตาแหง
บอกกล้ากินบอกกล้ากินเอาดีตากแห้งถ้าตากแห้งกินข้าวเหนียวเนาะ ผมต้องมาลองซาน
หลังจากที่ได้วัตถุดิบแล้วก็เสบียงนิดหน่อยนะครับเราก็เดินทางกันต่อ เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว นี่ครับพระอาทิตย์กำลังจะ รับขอบฟ้าไป วันนี้เราต้องไปถึงที่หมายก่อนค่ำให้ได้มาดูกันว่า โชเฟอร์ของเรา จะพาเราไปถึงที่หมายก่อนพระอาทิตย์ตกหรือไม่
เตรียมขวามือ
แล้วก็เจอของดี มึงซื้อมาม่าเดี๋ยวนี้ แวะซื้อมาม่า
5,000 กีบ
มีเครื่องตำหุงความเนื้อ เอาไปยอกเรื่องบ่
เอาอะไรน้ำข้นดีกว่า
ปลาไม่ต้องปิ้งกินเองก็ได้มั้งนี่นะ อันนี้เอียงเนาะครับ หืม เปื่อยว่ะ ซื้อของเสร็จเดินทางต่อครับเมื่อกี้ก็ได้มาหลายอย่างเลยเป็นอาหารท้องถิ่น ที่จริงแล้วเจอลูกสาวเขานะครับเพื่อนผมเจอลูกสาวเขาสวยจอดอย่างไว้ครับเกือบหัวซักครับโอ้ย เอกหัวซักเว้ย เราไปกันต่อครับ
ย่างของลุงด้วย
นี่
เขาที่สามารถไปได้อยู่
แสงรุ้งด้วยนะครับระหว่างทาง สวยงามจริงๆครับ
เรียกว่าหมอก
สวยงามจนรู้สึกว่า อยากจะมาอยู่แถวนี้สักเดือนหนึ่ง นะครับให้อยู่เป็นปีคงไม่ไหวครับอินเทอร์เน็ตไม่แรงเท่าไหร่ ข้ามเลยไหม กูน่า เดี๋ยวในห้องกับไปฮอดผลข้ามแล้วมาถือแม่บางอย่างแล้ว มันเหลือเกินครับบรรยากาศ
เขาก็ครบอยู่แล้ว
โอ้โห
ไม่รู้สึกเกิดเนาะ ที่ว่าเอาเรื่องปีป่าเมื่อกี้เขา
ชันมากนะครับในกล้องอาจจะดูเหมือนไม่ชันแต่ว่านี่คือการทำนาแบบ ต้องบอกว่า เกือบ90องศาเลยก็ว่าได้อาจจะไม่ถึงหรอกแต่ว่ามันก็ชันจริงๆฮะ สุดจริงๆครับเพราะว่าพื้นที่ ส่วนใหญ่นั้นมีแต่ภูเขานะครับเลยให้ เกิดการทำนาที่ในรูปแบบนี้แหละครับนี่ครับการปลูกยางก็จะ เอียงๆชันๆโอ้เป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตาดีเหมือนกัน ผ่านอีกหมู่บ้านครับ หาวัตถุดิบขึ้นไปทำอาหาร หมู่บ้านนี่แหละ
หมูเลี้ยงหมูล่า
หมูเลี้ยงเหรอ โอ
อันเส้นยังไงนะเส้นโอ้เส้น
้มีเส้นเหรอ เป็นเฟอ
ชิ้นเสือสังขัว
เส้นควง
อ๋อเอาวะ
โอ้ไม่
เราก็ได้อ่านไม่ออกนะครับน่าจะเป็น น้ำพริกหม่าล่าหรือเปล่า น่าจะเป็นสูตรปลาแล้วตัวเนี้ย ตัวนี้ไม่ใช่สูตรหมูแต่เป็นสูตรปลานะทุกคน
มาม่าเราพอ
ไม่ใช่อันนี้ คล้ายๆผงน้ำ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไซสมบูรณ์
ไซสมบูรณ์ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่าแต่ว่าสวยจริงครับทุกคน เราเดินทางมาถึงแขวง ไซสมบูรณ์ครับ นี่คือประตูทางเข้า
มีเรียนยาวได้ป่ะนี่
เราจะมาดูกันว่า ยามค่ำคืนของแขวงไซสมบูรณ์จะเป็นยังไงครับไปกันเลย แล้วเราก็เดินทางมาถึงไซสมบูรณ์ครับ ผ่านมา 480 กว่าโค้ง แล้วก็นี่เลย สินดาดโลหมายความว่า เนื้อย่างชั่งกิโลมาชิมกัน อันนี้คือหมูลาด หมูลาดคือหมูท้องถิ่น อร่อยครับ พอได้กินอย่างจริงจังแล้วต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับรสชาติ ตัวหมูเนี่ยไม่เหมือนหมูกับที่ไทยนะครับ มีความมันที่แบบว่าน้อยกว่า พอย่างมัน ก็จะรู้สึกว่ามันทั้งหอมแล้วก็แน่นๆ ไม่เลี่ยนเท่าไหร่ครับ
หมูนี่เขาจะเอาเขาลู่วิ่งตอนมะข่าเลย
ส่วน ถูกต้องแน่นเหลือเกิน ส่วนน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มถั่ว น้ำจิ้มถั่วแล้วก็มี นี่ฮะมะนาวกระเทียมพริกให้บอกว่าตรงตัวเลยทีเดียว เป็นร้านที่โอเคเลยครับเป็นร้านหมูกระทะ ที่มีดนตรีสดครับ ร้องเพลงไทยเป็นหลัก ใครมีโอกาสมา ที่ ไซสมบูนครับมาแวะได้ครับเป็นร้านที่แนะนำเลย มาซื้ออะไร
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าเนาะ
น้ำก้อน
เป็นร้านขายของชำที่
มีลงผลิตน้ำแข็งกับของตัวเอง
<laughs> มีโรงผลิตน้ำแข็งเป็นของตัวเองครับไม่ธรรมดา โอ้โห
นี่ต้องแบบ เหยียบข้างนะ
มาหน้าบอกเลย
โอ้โห นี่ทางมาผับจริงๆเหรอ ป่านว่าทางไปหน้าบ้านเฮาเว้ย
ขวานี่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 
แมนมันนี่โมแมนหรอนะบอม
พาบางอย่างนี่พาบางอย่างนี่ ต้องซอยบางอย่างนี่ต้องซอยบางอย่าง
ต้องหมอตัวนี้
อันนี้หมออันนี้โรงหมอ
นี่อันนี้มันลงหมอ ต้องซอยเมื่อกี้
เขาอาจจะปักหมุดผิดก็ได้
โอ้ลงหมอคือบรรยากาศดีนะวะ
แต่แถวนี้สังเกตเบิ่งร้านขายยาโรงหมอหลายเด้ เอาเทียบกับปากซันและปากซันแทบบ่มีเลย
เฮ้ยมันเป็นซอยบอกพี่บอม ไม่มันเลี้ยวซอยนี้เมื่อกี้นี่
นี่ละ
นี่แหละนี่แหละเป็นร้านชิว โอ้ยร้านชิวนี่
ผับลับผับลับผับลับ
และแล้วก็ตามหาของนู่นนี่นั่นได้นิดหน่อยครับ ก็มาถึงที่พักแล้วก็ กางเต็นท์ ตั้งโต๊ะ ทำอาหารกินอาหารที่แวะซื้อระหว่างทางกันแล้วครับ มาดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้าง ใส่ไข่ กับปาเต๊ะ ซอส พริกปรุงรส แล้วก็ ทาบาสโก เพิ่มความเปรี้ยวเผ็ดหน่อยนึง
สดใส
นี่ทีเด็ดมัสตาร์ด
มีแต่เหล็กย่างไม่มีตะเกียบ
มาดูมาดู อันนี้ใกล้กิ๊กดู
เป็นไงคะ
นี่นี่ให้ดูนี่นี่เอามานี่นี่ น่ากินไหม
อืม
Not bad. วันนี้ของเราก็น่าจะพอเนาะกลึมๆแล้วน่าจะ
แยกย้ายกัน
ต้อง เข้านอนกันละกับคืนแรกที่ไซสมบูรณ์ พรุ่งนี้เช้า เราจะไปภูเขาหัวโล้น อ้าวจะเปิดอีกแล้ว
พอแล้วบริษัทนี้ยกเรา
โยวาถูกเว้ย เอาอีกสักเป๊กก็ได้พรุ่งนี้เราจะไปภูเขาหัวโล้นแล้วก็จะไปวังน้ำเขียวนะครับที่เป็นลำธารสวยงาม มาดูว่าวิวกลางวันของไซสมบูรณ์จะอลังการแค่ไหน วันนี้นิทราราตรีสวัสดิ์เจอกันวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ